สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้ตีก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลาะนะคะเลาะกลับชัยภูมิกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านตอนนี้ตีก็ยังอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ก็น่าจะเข้าเขตอำเภอหมวกเหล็กแล้วนะคะก็เป็นอำเภอที่เชื่อมต่อระหว่างนครราชสีมากับอ่า อ่าสระบุรีนะคะนะคะอันนี้จะ อยู่ที่อำเภอหมวกเหล็กนี่บอกได้เลยว่าเป็น มีวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นซ่องเขาขาดนะคะอันนี้ จุดนี้จะเป็นถนนเลนเดียวเป็นถนนอ่าซ่องจราจร ซ่องทางเดียวนะคะแต่ว่ามี มีสี่เลนหรือว่าห้าเลนนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นซ่องเขาขาดนะคะข้างบนจะมีเบื้องขวามือจะมีถนนอีกเลนเออเป็นอีกซ่องหนึ่งนะคะจะเป็นซ่องขาไปสระบุรีนะคะซ่องนี้จะเป็นขากลับจากสระบุรีมุ่งหน้าสู่นครราชสีมานะคะช่วงนี้หน้าฝนน้ำฝนนะฝนอันนี้น่าจะเป็นน้ำฝนที่ว่าซึมมาจากถึงภูเขานะคะ ที่ไหลผ่านคุณเรียกว่าน้ำซับหรือเปล่านะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเห็นน้ำไหลผ่านถนนนะคะเมื่อตะกี้นะคะ จุดนี้ถนน อ่าค่อนข้าง รถค่อนข้างเยอะนะคะจุดนี้นะคะเพราะว่าส่วนมากจะเป็นรถที่บรรทุกสินค้านะคะมาจากทางไกลด้วยนะคะ บรรทุกสินค้ามาจากกรุงเทพนะคะหรือว่าจาก โรงงาน ต่างๆนะคะ ที่สระบุรีโดยผ่านเส้นทางนี้นะคะออกสู่
ถนนเส้นนี้เป็นถนนมิตรภาพนะคะถนนเส้น
นครราชสีมาหรือว่านี้นะคะเนี่ยค่ะก็มีรถค่อนข้างเยอะมากๆเลยเขาก็เป็นบรรยากาศยามเย็นด้วยนะคะประมาณเกือบจะห้าโมงแล้วนะคะ นะคะก็บรรยากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะคะเหมือนกันกับ บางจุดก็มีฝนตกนะคะเพราะว่าเราต้องทำใจนะคะในการเดินทางช่วงหน้าฝนนะคะบางจุดก็ฝนตกบางจุดก็น้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะอันนั้นจะเป็นช่องทาง สายขามาจากนครราชสีมามุ่งหน้าสู่กรุงเทพนะคะเบื้องขวามือนะคะถนนจุดนี้บางจุดนี้เพิ่นจะ เป็นคล้ายๆอ่าไม่คล้ายหรอกนะคะเป็นช่องเขาขาดนะคะจะเป็นแค่เลนเดียวนะคะจะข้างบนจะคล้ายๆเหมือนถนนสองชั้นอย่างเงี้ยค่ะชั้นหนึ่งจะอยู่ชั้นข้างบนตัวนี้จะอยู่ข้างล่างนะคะตรงนี้นะคะถนนเส้นนี้จะอยู่ข้างล่างอีกเส้นหนึ่งจะอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันคล้ายๆเหมือนช่องเขาขาดนะคะ ซ้ายซ้ายมือเป็นภูเขาขวามือก็เป็นถนนอีกชั้นหนึ่งนะคะจะขยับขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้าอะไรที่เขียวสดงดงามบอกได้เลยว่าถนนเส้นนี้จุดนี้นะคะอยู่เขตที่อำเภอหมวกเหล็กนะคะ น่าจะอยู่ที่อำเภอหมวกเหล็กนะคะทุกคนถ้าตีพูดผิดตีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะตีว่าน่าจะอยู่แถวอำเภอหมวกเหล็กนะคะตรงนี้ เป็นแบบมีแต่ภูเขานะคะภูเขาแล้วก็วิวสวยๆงามๆนะคะตรงนี้นะคะ นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะแถวนี้น่าอยู่มากๆเลยค่ะแล้วก็มีร้านขายอ่านี่เป็นเขียนว่าอะไรเนี่ยขายน้องงัวนะคะ ขายน้องงัวลาวนมหรือเปล่านะคะตีก็อ่านไม่ออกนะคะ นะคะ ขายขายน้องงัวอ่านได้แต่ขายน้องงัวนะคะ นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่าเพิ่นเขียนมานะคะบรรยากาศนะคะดูนะคะทุกคนข้างบนจะเป็นภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าจะจะเป็น การก่อสร้างถนนนะคะข้างหน้านะคะ นะคะอันนั้นจะเป็นถนนต่างระดับนะคะตรงนี้โอ้อ่าดูที่ ตีก็ขอชื่นชมนะคะขอชื่นชมในการก่อสร้างถนนเมืองไทยนะคะที่ทำ ถนนบนท้องถนนได้นะคะออกมาแบบสวยงามรูปแบบที่สวยงามและใหญ่โตมากๆเลยนะคะก่อนจะได้ถนนที่สวยงามอย่างนี้โครงสร้างนะคะตีก็เพิ่งเห็นนะคะตีก็เพิ่งได้เห็นว่าโครงสร้างการสร้างถนนของเพิ่นโอ้โหทำได้ดีทำได้สุดยอดมากๆเลยนะคะโครงสร้างถนนเพิ่นนะคะนะคะ ดูถนนตัดกันนะคะตรงนี้น่าจะเป็นถนนวงแหวนหรือว่าถนนต่างระดับนะคะ นะคะ แกก็ไม่รู้ว่า สายไหนเป็นสายไหนนะคะเนี่ย โครงสร้างของเพื่อนดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ก็ ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ก็หลายๆคนก็บางคนที่ทำงานทำการก็กำลังทำ เลิกงานนะคะเลิกงานกลับบ้านกันนะคะนะคะ ข้างหน้าก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะหน้าฝนดูฝนน่าจะตกอยู่แถวนครราชสีมานะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ตีก็มุ่งหน้ากลับ นครราชสีมาก็มุ่งหน้าไปสู่ชัยภูมินะคะ กลับถึงบ้านก็ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะคะตอนนี้นะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศตามถนนหนทางกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
R three unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, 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 you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
โอ้โห ถนนจุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เบื้องขวามือจะเป็นภูเขานะคะ เป็นวิวที่สวยมากๆ เดี๋ยวตีเอ่อเห็นสะพานลอยตีขอขึ้นไปถ่ายภาพบนบนสะพานลอยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตามตีขึ้นบนสะพานลอยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนสะพานลอยนะคะ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนนี้บอกได้เลยว่าภาพมุมสวยสูงที่สวยมากๆเลยนะคะ ดูรถดูรถนะคะ ดูรถนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะกำลังเป็นแถวยาวกันมาเลยนะคะนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับวิวภูเขานะคะ วิวภูเขาที่สวยงามนะคะ ที่สลับซับซ้อนกันอยู่เลยนะคะ ก็มาถึงจุดนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะชมวิวบรรยากาศกันไปเรื่อยๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าหากตีพูดอะไรผิดเพี้ยนไปหรือว่าการใช้ศัพท์ภาษาก็เป็นทั้งภาษาไทยภาษาลาวนะคะผสมปนเปกันก็หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะตีก็จะตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านช้าหน่อยนะคะเพราะว่ากว่าจะตีกว่าตีจะอ่านได้แต่ละคำและกว่าตีจะพิมพ์ได้นะคะก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะทุกคนที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่ตีเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะก็ได้กำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Mind on the bed, lucid dreaming, dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you.